สำหรับ EP นี้นะคะ เราก็มาลองดูข้อนี้กันนะคะ เขาถามว่าอะไร เขาถามว่าคำในข้อใดออกเสียง2พยางค์นะคะคำในข้อใดที่ออกเสียง2พยางค์ด้วยกันนะคะ เราไปดูข้อแรกกอไก่นะคะคำนี้อ่านว่าอะไรคะน้องๆคำนี้อ่านว่าสวรรคตนะคะ ไม่ใช่ณคตนะ สวรรคตเลยนะคะ เขียนก่อน อันนี้อ่านว่าสวรรคต ต่อมาคำนี้ล่ะคะขอไข่อ่านว่าอะไรคะ อัฒจันทร์ใช่ไหมคะอัฒจันทร์ อันนี้ออกเสียงกี่พยางค์คะ3พยางค์นะคะ3พยางค์เนาะสวรรคตก็3พยางค์เพราะฉะนั้นสวรรคตกับอัฒจันทร์ ตัดทิ้งนะคะตัดทิ้งไปเลยเพราะเขาหา2พยางค์นะคะต่อมาคอควายและงองูนะคะคอควายอ่านออกเสียงว่าอะไรคะ อาจยานะคะสำหรับคำนี้ออกเสียงว่าอาจ แล้วก็ยาแบบนี้นะคะคำนี้ล่ะ อ่านว่า คุณวุฒินะคะคำนี้อ่านว่าคุณวุฒิ คำไหนคะที่อ่านออกเสียง2พยางค์ข้อคอควายใช่ไหมคะอาจยาเนาะคุณวุฒิเขาออกเสียง3พยางค์นะคะตัดทิ้งเลยสังเกตได้ไงว่าออกเสียงกี่พยางค์ก็ลองนับดูนะคะคำหนึ่งสมมุติคำเนี้ยมันเขียนแบบนี้ใช่ไหมแล้วเราออกเสียงว่าอะไรสวรรคตนะ1 2 3ครบนะคะสวรรคตอัฒจันทร์3พยางค์ไหม3พยางค์คุณวุฒิ3พยางค์อาจยากี่พยางค์2พยางค์นะคะ ข้อต่อมานะคะสำหรับข้อนี้เนี่ยเขาถามว่าคำในข้อใดเขียนไม่ถูกต้องนะคะคำในข้อใดที่เขียนไม่ถูกต้องนั่นเองไปดูข้อที่1นะคะคำนี้อ่านว่าอะไรคะกากบาทใช่ไหมคะกากบาทข้อนี้เขียนถูกต้องไหมข้อนี้เขียนถูกต้องนะคะเพราะว่ากากบาทคำว่ากะไม่ต้องมีสระนะคะเขียนแบบนี้ไปเลยกอากาเหมือนกากบาทนะคะแต่ว่าอ่านว่ากากบาทเนาะต่อมาบันเทิงค่ะบันเทิงบันเทิงใช้บันนี้ไหมหรือบันรอหันบันเทิงใช้บันนี้นะคะบันเทิงใจได้บันทึกสิ่งก้องกึกบรรลือไกลนั่นแหละนะคะต่อมากระทันหันอันนี้ต้องเขียนว่ากระทันหันหรือว่ากระทันหันคะกระทันหันแบบนี้ถูกแล้วนะคะกะต้องไม่มีรอเรือนะคะต่อมาข้อขอไข่อันนี้ถูกต้องหมดทุกคำไหมถูกต้องหมดทุกคำเพราะฉะนั้นตัดทิ้งเพราะเขาถามหาอะไรคะ ข้อที่เขียนไม่ถูกต้องนะคะต่อมาขอไข่บาททยักบาททยักเขียนแบบนี้ไหมบาททยักเขียนแบบนี้ถูกแล้วนะคะทออัฏฐะแบบนี้เลยนะคะต่อมาเบญจเพสเบญจเพสเพศเขียนแบบนี้ไหมใช้ซอเสือไหมใช้แบบนี้นะคะถ้าน้องๆลองย้อนไปดูช็อตดูนะคะ ช็อตที่พี่ทำไว้นะคะ มันมีอยู่เนาะคลิปหนึ่งที่บอกว่าเบญจเพสเขียนยังไงนะคะ อยู่ตรงมุมขวามือตรงนี้นะคะ ลองจิ้มๆไปดูนะคะ ต่อมาคำว่าวิ่งเปรี้ยว วิ่งเปรี้ยว เอ๊ะเขาเขียนถูกไหม ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าวิ่งเปรี้ยวที่ถูกต้องเนี่ยจะต้องเขียนแบบนี้นะคะ ไม่มีรอเรือนะ ก็คือวิ่งเปรี้ยวก็คือเปรี้ยวไปเลยไม่เปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวแบบนี้นะคะคำนี้ไม่ถูกต้องแล้ว แปลว่าข้อนี้มีโอกาสถูกไหม มีโอกาสถูกนะคะ ต่อมาคอควาย เสื้อเชิ้ต ทะแยง แล้วก็กระทัดรัด เสื้อเชิ้ตเขียนแบบนี้ถูกต้องไหม ถูกต้องนะคะ ใช้ไม้โทเนาะ ต่อมาทะแยง ทะแยงอันนี้พี่ก็เคยทำช็อตไปแล้วเช่นเดียวกันนะคะ คลิกไปดูได้เลยที่มุมขวานะคะ ทะแยงจะไม่มีสระอะค่ะ ถูกต้อง ต่อมากระทัดรัด กระทัดรัดใช้กะแบบไม่มีรอเรือเหมือนกับกระทันหันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถูกต้องแล้วตัดทิ้งไปเลยนะคะ ต่อมานะคะ ข้ององู มีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่าอาพาธ สแตมป์ แล้วก็สังเกตใช่ไหมไปดูคำแรกนะคะ อาพาธ อาพาธ เขียนแบบนี้ไหมคะ สะกดด้วยทอทงไหม สะกดด้วยทอทงนะคะ ถือว่าถูกต้อง ต่อมา สแตมป์ สแตมป์เขียนอย่างนี้ หรือว่าซอเสืออยู่ข้างนอกค่ะ เขียนแบบนี้ถูกต้องแล้วนะคะ สำหรับคำว่าสแตมป์ก็ถูกต้องเช่นเดียวกันนะคะ สังเกตล่ะ สังเกต คำนี้พี่ก็เคยทำช็อตไว้แล้ว ถ้าน้องๆเคยดูนะคะ ก็จะรู้ว่าสังเกตเขียนยังไง เขียนแบบนี้ถูกต้องแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ สังเกตจะไม่มีสระอุอยู่ข้างล่างนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เขียนถูกทุกคำตัดออก แล้วข้อไหนคะที่เขียนไม่ถูกต้อง ข้อขอไข่นะคะ เพราะคำว่าอะไร คำว่าวิ่งเปรี้ยวนะคะ ต่อมานะคะ สำหรับข้อนี้เขาถามว่าคำในข้อใดที่อ่านไม่ถูกต้องนะคะ อ่านไม่ถูกต้องเลยเนาะ ข้อแรกคำนี้อ่านว่าอะไรคะทุกคน การเวลาหรือว่าการละเวลา การเวลา ถูกต้องไหมคะ ตามอันนี้ ถ้าเราอ่านตามนี้มันก็จะเป็นการเวลาใช่ไหม ถูกต้องไหม ถูกต้องแล้วนะคะ ตัดทิ้งเนาะ ให้หมายเหตุไว้ด้วยว่า ถูก ต้อง ต่อมา ขอไข่ เขาบอกว่าการสมัย แต่ว่าอันเนี้ยมันเขียนเหมือนการเวลาเลย เราจะอ่านว่าการสมัยหรือว่าการละสมัย เขาบอกว่าคำนี้อ่านว่าการละสมัย อ่านถูกต้องไหม ถูกต้องนะคะ อันนี้อ่านว่าการละสมัย แต่อันเมื่อกี้อ่านว่าการเวลานะคะ ก็ตัดทิ้งไป ต่อมา ข้อควาย คำนี้อ่านว่าอะไรคะ เป็นวันแบบพิธีวิธีหนึ่งใช่ไหม อันนี้อ่านว่าฉัตรมงคล ถูกต้องไหม ฉัตรมงคล ทุกคนจะอ่านว่าฉัตรมงคลไหม ไม่ใช่นะคะ ฉัตรมงคล เพราะว่ามันเป็นคำสมาสนะคะ ระหว่างคำว่าฉัตรกับคำว่ามงคลนะคะ พอมาสมาสใช่ไหม สมาชน ใช่นะคะ พอชนเสร็จเนี่ยมันก็จะมีเสียง อา อี อุ กึ่งเสียงใช่ไหม ระหว่างคำ อันนี้ก็มีตระตรงกลางนะคะ เป็นฉัตรมงคล ซึ่งถูกต้องใช่ไหมคะ อ่านถูกต้องแล้วนะคะ อ่านถูกต้องแล้วเพราะฉะนั้นก็ตัดทิ้งนะคะต่อมางองู ประวัติศาสตร์หรือว่าประวัติศาสตร์คะแต่เขาบอกว่าอันนี้อ่านว่าประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์อ่านถูกต้องไหมจริงๆแล้วมันอ่านได้2แบบนะคะแต่แบบที่ถูกต้องก็คือแบบอะไรคะแบบประวัติศาสตร์นะคะถ้าสมมติแบบเป็นเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยอันนี้ใช่ไหมคะแล้วก็จะเรียกสั้นๆว่าประวัติก็ได้แต่ว่าอันนี้มันต้องอ่านว่า ประวัติแล้วก็ติศาสตร์นะคะเพราะอะไรเพราะมันก็เหมือนคำว่าฉัตรมงคลนั่นแหละนะคะที่มันต้องมีอะอิอุกึ่งเสียงระหว่างคำนะคะเพราะว่าเขานี่ชนระหว่างคำว่าประวัติกับศาสตร์ก็กลายเป็นประวัติศาสตร์นะคะเพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็คือข้อที่ ถูกต้องนั่นเอง ต่อมานะคะข้อนี้เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าเนื้อความในข้อใดเป็นคำนามทุกคำคำนามคืออะไรคะคำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ประมาณนั้นใช่ไหมคะแล้วเนื้อความในข้อใดที่เป็นคำนามทุกคำก็จะประมาณว่าคำนี้ที่เขาให้มาเนี่ยพอแบ่งออกแล้วเนี่ยอันไหนที่มันแบบว่าเนื้อความมันเป็นแบบคำนามทุกคำนะคะคือแบบ คำนี้ก็เป็นคำนามคำนี้ก็เป็นคำนามนะคะไม่มีคำสรรพนามหรือว่ากริยานะคะ ไปดูอันที่อันแรกเลยนะคะอันแรกถนนลื่นถนนลื่นอันนี้เป็นคำนามทุกคำไหมคะก็แบ่งออกมาระหว่างคำว่าถนนกับลื่นถนนเป็นคำนามไหมเป็นนะคะแต่ว่าลื่นล่ะลื่นเป็นอะไรอาการของการลื่นคืออะไรคะแบบเดินเดินไปพื้นที่เปียกแล้วมันก็เท้าแบบปรืดไปอย่างนี้ใช่ไหม แปลว่าลื่นเนี่ยมันเป็นอะไรคะเป็นกริยาเพราะว่ามันแสดงอาการว่าถนนลื่นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นท่อนี้ตัดทิ้ง ต่อมา อันที่2บันไดเลื่อนบันไดเลื่อนนะคะบอแบ่งออกมาก็จะเป็นคำว่าบันไดกับคำว่าเลื่อนใช่ไหมบันไดเนี่ยเป็นคำนามแต่ว่าเลื่อนเลื่อนก็คืออาการที่มันขยับไปเรื่อยๆใช่ไหมคะเลื่อนเป็นคำ กริยาเช่นเดียวกันนะคะกริยาแปลว่าตัดทิ้งนะคะเพราะขอเอาคำนามทุกคำนะต่อมานะคะคอควายทางม้าลายทางม้าลายนะคะทางกับม้าลายทางเป็นคำนามไหมทางก็เป็นทางใช่ไหมคะเหมือนถนนหนทางประมาณนั้นแหละนะคะทางก็เป็นคำนาม ม้าลายเป็นคำนามไหมม้าลายก็เป็นคำนามนะคะเพราะว่าเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งใช่ไหมแปลว่าข้อนี้ มีโอกาสที่จะถูกนะคะมีโอกาสถูกต่อมาไปดูข้อของงูกันงองูเขาบอกว่าท่องเที่ยวท่องเที่ยวก็คือแบ่งออกมาเป็นท่องกับเที่ยวนะคะ ท่องกับเที่ยว อันนี้เป็นกริยาเลยนะคะเห็นไหมคะท่องกับเที่ยวเลยอ่ะมันเป็นอาการที่แบบเราไปเที่ยวใช่ไหมถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นข้อไหนคะที่เป็นคำนามทุกคำข้อ คอควายนะคะทางม้าลายนั่นเอง ต่อมานะคะเขาถามว่าคำในข้อใดใช้ลักษณะนามไม่ถูกต้องลักษณะนามนะคะไม่ถูกต้องด้วยนะคะ ขีดยาวทีเดียวดีกว่า หนึ่งสองปุ๊บลักษณะนามไม่ถูกต้องนั่นเองนะคะไปดูอันแรกนะคะเขาบอกว่านาฬิกาใช้เป็น เรือนนาฬิกาใช้เป็นเรือนถูกต้องไหมถูกต้องนะคะเพราะว่าใครจะไปเรียกนาฬิกาเป็นอันถูกไหมนาฬิกาก็เรียกเป็นเรือนนะถูกแล้วทั้งนาฬิกาข้อมือแล้วก็นาฬิกาที่เป็นอันกลมๆใหญ่ๆติดข้างฝาบ้านนะคะ แล้วก็อันที่สองอ้าวทำไมเป็นอย่างนี้แก้ไขสักครู่นะคะอ่ะกลับมานะคะอันที่สองมุ้งใช้เป็นหลังถูกต้องไหมคะมุ้งเป็นลักษณะแบบไงคะมุ้งก็จะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมแล้วก็คลุมเราเวลาเรานอน ใช้เป็นหลังถูกต้องไหมถูกต้องนะคะสำหรับมุ้งใช้เป็นหลังนะจ๊ะอย่าลืมนะ ต่อมาเดี๋ยวข้อเมื่อกี้ใช้ถูกต้องทุกอันไหมคะถูกต้องทุกอันแปลว่าตัดทิ้งเพราะก็ถามหาที่ไม่ถูกต้องเนาะต่อมาขอไข่เข็มใช้เป็นอะไรคะใช้เป็นเล่มถูกไหมคะถูกนะคะไม้บรรทัดล่ะใช้เป็นอะไรไม้บรรทัดใช้เป็น อันก็ถูกต้องแล้วนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตัดทิ้งเช่นเดียวกัน ต่อมาข้อควายชอล์กใช้เป็นแท่งน้องๆลองนึกสภาพของชอล์ก ใช้เป็นแท่งถูกต้องไหมถูกต้องนะคะต่อมาปากกาใช้เป็นด้ามหรือใช้เป็นแท่งคะปากกาจะใช้เป็นด้ามถูกต้องแล้วนะคะแต่ดินสอจะใช้เป็นแท่งนะคะดินสอแท่งปากกาด้ามโอเคไหมคะโอเคนะคะข้อนี้ตัดทิ้ง ต่อมาข้ององูพระภิกษุ พระภิกษุใช้เป็นคนถูกต้องไหม ไม่ถูกต้องนะคะพระภิกษุไม่ได้ใช้เป็นคนนะพระภิกษุใช้เป็น รูปนะคะรูปแล้วก็ไม่ใช่องค์ด้วยนะคะน้องๆต้องจำไว้แบบนี้พระพุทธรูปใช้เป็นองค์ส่วนพระพุทธองค์ใช้เป็นรูปพระพุทธองค์หมายความว่าไงก็พระภิกษุพระสงฆ์เนี่ยแหละนะคะใช้เป็นรูป เอาใหม่นะคะพระพุทธรูปใช้เป็นองค์พระพุทธองค์ใช้เป็นรูปนะคะต่อมากระดาษใช้เป็นใบถูกต้องอีกไหมไม่ถูกต้องนะคะกระดาษต้องใช้เป็น แผ่นนะจ๊ะลักษณะแผ่นบางๆแบบนี้เขาใช้เป็นแผ่นเขาไม่ได้ใช้เป็นใบเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะก็คือข้อที่ถูกต้องนั่นเองนะคะที่บอกว่าใช้ลักษณะนามไม่ถูกต้องนะคะ ข้อต่อมานะคะเขาถามว่าข้อใดเป็นการกระทำที่ผู้ฟังที่ดีไม่ควรกระทำระหว่างที่ฟังนะคะก็คือผู้ฟังที่ดีเนี่ยเป็นผู้ฟังที่ดีแต่ว่าไม่ควรกระทำในระหว่างที่ฟังก็คือแบบผู้ฟังที่ดีเนี่ยไม่ควรทำอะไรนะคะข้อที่1เลยกอไก่นะคะเขาบอกว่าพยายามจับใจความสำคัญของเรื่องที่ฟัง พยายามจับใจความสำคัญของเรื่องที่ฟังอันนี้เป็นแบบว่าผู้ฟังที่ดีเนี่ยควรทำไหมควรทำนะคะควรทำเพราะว่าอะไรการพยายามจับใจความสำคัญก็คือแบบเหมือนเราตั้งใจฟังใช่ไหมเราก็จะจับใจความสำคัญได้นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้กาทิ้งนะคะเพราะว่าไม่ควรทำอะไรนะคะแต่เนี้ยมันควรทำไง ต่อมานะคะขอไข่เขาบอกว่าฟังอย่างสงบและมีสมาธิ ฟังอย่างสงบและมีสมาธิอันนี้ควรทำไหมควรทำนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตัดทิ้งไปเพราะว่าถ้าฟังอย่างสงบไงไม่ส่งเสียงดังก็จะได้ไม่รบกวนแล้วก็ไม่เสียมารยาทด้วยใช่ไหมคะ ต่อมานะคะคอควาย พูดจาหยอกล้อส่งเสียงดังพูดจาหยอกล้อแล้วก็ส่งเสียงดังด้วยอันนี้ควรทำไหมคะไม่ควรทำนะคะไม่ควรทำว่าอะไรเพราะว่าแบบการพูดส่งเสียงดังนะคะในระหว่างที่ผู้พูดกำลังพูดเนี่ยก็ถือว่าแบบไม่มีมารยาทเลยนะคะแล้วก็เป็นบุคคลที่ไม่โอเคที่สุดนะคะต่อมางองูจดบันทึกเนื้อความที่สำคัญจดบันทึกเนื้อความที่สำคัญอันนี้ควรกระทำไหมควรกระทำนะคะเพราะว่าแบบจะได้ไปทบทวนดูไงว่ามันเป็นยังไงนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นข้อไหนคะที่ไม่ควรกระทำข้อ คอควายนะคะพูดจาหยอกล้อส่งเสียงดังนั่นเอง ต่อมานะคะข้อนี้เขาบอกว่าดวงตามีประโยชน์มหาศาล ดวงตามีประโยชน์มหาศาลคำว่าดวงตาทำหน้าที่ใดในประโยคประโยคที่เขาให้มาก็คือประโยคนี้ใช่ไหมคะ ประโยคนี้ที่บอกว่าดวงตาเนี่ยมีประโยชน์มหาศาลเลยแล้วเขาก็ถามว่าดวงตาเนี่ยแหละ มันทำหน้าที่อะไรในประโยคนี้นะคะ เราดูแล้วมันน่าจะเป็นหน้าที่อะไรคะประธานแสดงส่วนขยายหรือว่ากรรม ประธานนะคะประธานถูกต้องเลยเพราะว่าอะไรเพราะมันขึ้นมาอันแรกไงว่าประธานคือดวงตาคือเรากล่าวถึงดวงตาอยู่ไง ประธานแล้วกริยาคืออะไร กริยาก็คือมีใช่ไหมคะมีอะไรล่ะกรรมมีประโยชน์แล้วมหาศาลล่ะทำอะไรมหาศาลคือส่วนขยายนะคะส่วนที่มาขยายมีอีกทีหนึ่งก็คือมีมหาศาลเลยมีอะไรมีประโยชน์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นดวงตาก็ทำหน้าที่เป็นภาคประธานนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะสำหรับข้อนี้เขาบอกว่าข้อใดเป็นลักษณะของการเขียนรายงาน ข้อใดเป็นลักษณะของการเขียนรายงานนะคะหนึ่งเลยก็ไก่การเขียนเรื่องราวที่ศึกษาค้นคว้าการเขียนเรื่องราวที่ศึกษาค้นคว้าข้อนี้ถูกต้องไหมคะเป็นลักษณะของการเขียนรายงานไหมเป็นนะคะเป็นเพราะว่าอะไรเพราะแบบ เรื่องราวที่เราไปศึกษาค้นคว้าไงแล้วก็นำมาเขียนรายงานให้คนที่แบบว่าคนอื่นๆได้รับรู้ว่าเราเนี่ยไปทำอะไรมาบ้างเราศึกษาอะไรมาบ้างนะคะก็รายงานเข้าไปเนาะเหมือนครูสั่งงานเนี้ยให้เราไปศึกษาเรื่อง การเจริญเติบโตของพืชดอกนะคะเราก็มาเขียนรายงานให้ครูนะคะแบบนี้เป็นต้นต่อมาข้อไข่การเขียนเล่าประสบการณ์การเขียนเล่าประสบการณ์อันนี้เป็นลักษณะของการเขียนรายงานไหมก็ไม่เป็นนะคะไม่เป็นเพราะว่าอะไร การเขียนเล่าประสบการณ์มันเป็นแบบการเขียนประวัติมากกว่าเนาะไม่ใช่การเขียนรายงานไงนะคะต่อมาบันทึกการท่องเที่ยวในข้อคอควายบันทึกการท่องเที่ยวอันนี้เป็นการเขียนรายงานไหมไม่เป็นนะคะบันทึกการท่องเที่ยวเป็นเหมือนการเขียนสารคดีการเขียนอะไรต่างๆเนาะต่อมาการเขียนประวัติส่วนตัวพูดชัดเจนเลยว่าเป็นการเขียนประวัติส่วนตัวมันไม่ใช่การเขียนรายงานนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะตอบกอไก่นะคะการเขียนเรื่องราวที่ศึกษาค้นคว้านั่นเอง ต่อมานะคะข้อนี้เขาให้มาเป็นกลอนอันนี้คืออะไรนะเขาต้องอ่านยังไงอันนี้นะคะก็คือเขามีชื่อเรียกว่ากาบสุรางคนาง28นะคะ เพราะว่าเขาจะมี28คำนะคะแล้วก็มี7วรรคด้วยกันวรรคละ4คำนะคะเดี๋ยวน้องๆได้เรียนแน่ๆในตอน เดี๋ยวก็จะแบบทุกคนก็จะได้เรียนในช่วงม.1 นะคะอันนี้ก็มาจากเรื่องกาพย์พระชัยสุริยะนะคะซึ่งรวมทั้งกาบฉบัง16กับ ยานี11แล้วก็กาบสุรางคนาง28เนี่ยแหละนะคะอยู่ในเรื่องเรื่องเดียวเลยนะคะในเรื่องกาพย์พระชัยสุริยานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราลองมาอ่านกันนะคะว่ากาพย์สุรางคนาง28เนี่ยเขาอ่านยังไงกันนะมี4คำใช่ไหมคะก็อ่านไปงั้นแหละนะคะอ่านไปเลยวันนั้นจันทรมีดารากรเป็นบริวารเห็นสิ้นดินฟ้าในป่าท่าทานมาลีคลี่บานใบก้านอรชร อ่านประมาณนี้นะคะสำหรับกาพย์สุรางคนาง28เนาะทีนี้เขาก็เลยถามเราว่า ข้อใดเป็นคำพ้องความหมายของคำที่ขีดเส้นใต้ ข้อใดเป็นคำพ้องความหมายของคำที่ขีดเส้นใต้นะคะคำที่ขีดเส้นใต้คือคำว่าอะไรคำว่าดินนะคะแล้วคำพ้องความหมายคืออะไร สำหรับคำพ้องความหมายนะคะก็คือคำไวยพจน์นั่นเองนะคะที่แบบว่าหลายๆคำที่มี หลายๆคำนั่นแหละมาเรียงยาวลงมาเลยแต่ว่ามีความหมายก็คือความหมายเดียวกันเลยพ้องกันเนี่ยก็คือคำว่าแปลว่าดินนั่นเองนะคะคำพ้องความหมาย จำง่ายๆเลยนะคะถ้ารู้จักคำไวยพจน์ก็จะเข้าใจคำว่าความพ้องความหมายเองนะคะก็คือ คำไวยพจน์นะคะแล้วคำไวยพจน์นิยมใช้อะไรนิยมใช้ในการแต่งกลอนใช่ไหมให้มันแบบไพเราะเพราะพริ้งนะคะใช้คำที่หลากหลายแต่ว่ามีความหมายเหมือนเดิมนะคะแล้วทีนี้เขาให้เราหาคำไวยพจน์ของคำว่าดินนั่นเองนะคะคำไวยพจน์ของคำว่าดินเราไปดูกันเลยนะคะว่าคำไวยพจน์คำไหนบ้างที่เขาให้มาเนี่ยแล้วมันแปลว่าดินนะคะก็ไก่ พนากับไพรสนพนากับไพรสนแปลว่าอะไรคะสองคำนี้แปลว่าป่านั่นเองนะคะพนาคุ้นๆไหมคุ้นๆเนาะพนาก็นั่นแหละนะคะป่าไพรสนก็ป่านะคะคำนี้ไม่ได้แปลว่าดินตัดทิ้งต่อมาขอไข่ชโลธรกับชลาลัยชโลธรบางคนอาจจะยังไม่คุ้นแต่พอมาเจอชลาลัยโอเคทุกคนต้องคุ้นแน่ๆนั่นก็คือ แปลว่าอะไรคะน้ำนั่นเองถูกต้องนะคะกาออกจ้าเพราะมันไม่ได้แปลว่าดิน ต่อมา คอควาย คอควายก็คือระวีกับทินกร ระวีอาจจะไม่คุ้น แต่ว่าทินกรละจ๊ะ ทินกรได้แน่นอนนะคะ นั่นก็คือ ดวงอาทิตย์นะคะ ทินกรคือดวงอาทิตย์เด้อ ข้อนี้มันไม่ได้แปลว่าดินใช่ไหมตัดทิ้งจ้ะ และอยู่ข้อเดียวนะคะ ข้อเดียวเน้นๆเลยจ้าตอนนี้ ก็คืององูนั่นเองนะคะ ก็คือมีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่าพสุธากับปฐพีอ่ะพอเจอพสุธากับปฐพี คุ้นทั้งสองคำไหมคุ้นทั้งสองคำมันแปลว่า ดินนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบได้เลยนะคะ ดินหรือว่าแผ่นดินก็ได้นะคะพสุธากับปฐพี ต่อมานะคะเขาให้เป็นอะไรสักอย่างมาเนี่ยแหละตัวเอียงอยู่ตรงนี้นะคะ ในเครื่องหมายคำพูดเนาะแล้วเขาก็ถามเราว่าบทร้อยกรองนี้มีลักษณะเป็นคำประพันธ์ประเภทใด ทำง่ายว่ะ มีลักษณะเป็นคำประพันธ์ประเภทใดนะคะ เราก็ไปดูกันเลย เขาบอกว่าคุณแม่หนาหนักเพียงพระสุธา คุณบิดรดุจอากาศกว้าง คุณพี่ภาคสิขราเมรุมาศ คุณพระอาจารย์อ้างอาจสู้ดัชกร อ่ะพอคุ้นตาไหมคะสำหรับอันนี้ อาจจะยังไม่คุ้นตาเท่าไหร่เนาะเพราะว่ายังไม่ค่อยได้เรียนนะคะ แต่ว่ากลับไปดูอีกรอบหนึ่งอะคุณแม่นะหนักเพียงพระสุธา คุณบิดรดุจอากาศกว้าง คุณพี่ภาคสิขราเมรุมาศ คุณพระอาจารย์จ้างอาจสู้ดัสกร เอ๊ะลักษณะแบบนี้เป็นคำประพันธ์ลักษณะใดนะ ลักษณะแบบนี้นะคะเขาเรียกว่า โคลงสี่สุภาพนะคะสำหรับโคลงสี่สุภาพนะคะ มันก็จะมีลักษณะแบบนี้แหละนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเรียนมาแล้วนะคะสำหรับเจ้าโคลงสี่สุภาพเนาะก็จะมีแบบ คำเอกคำโทใช่ไหมคะเอกเจ็ดโทสี่เอยอะไรต่อมีอะไรนะคะแล้วก็แบบ ก็จะมีนี่แหละลักษณะคำประพันธ์ประมาณนี้แหละนะคะแล้วก็ฉันทลงฉันทลักษณ์เขานะคะที่อาจจะแตกต่างไปจากกลอน6กลอน7กลอน8ก็สุภาพกลอน7ไม่มีนะจ๊ะกลอน8นั่นเองนะคะทีนี้เราก็ไปหาเลยนะคะว่าข้อไหนที่เขาตอบโคลงสี่สุภาพข้อคอควายนะคะเราก็ไปดูข้ออื่นก่อนอ่ะข้ออื่นบอกอะไรกลอนสุภาพใช่ไหมไม่ใช่นะคะกลอนสุภาพคืออะไรคะก็กลอน8นั่นแหละแต่มันไม่ใช่ใช่ไหมกาบฉบัง16กาบฉบัง16ไม่ใช่นะคะก็จะมี16คำเนาะแต่อันนี้มันเป็นโคลงสี่สุภาพไงต่อมางองูกาบยานี11ถูกไหมไม่ถูกนะคะกาบยานี11จะไม่ใช่ลักษณะนี้ใช่ไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยตอบโคลงสี่สุภาพนั่นเองนะคะ